สวัสดีครับ มาดูทวีทรัพย์กันนะครับ ทวีทรัพย์ อันนี้งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วนี่มหานินการเข้า2นะครับ อันนี้เข้า46นะจับคู่9เข้า19นะ สถิติย้อนหลังงวดที่แล้ว ไม่มี46นะอ๋อมี64เข้า นะ ที่แล้วเข้านะ ที่แล้วออก2 4 6นะ91นี่เข้า91อันนี้งวดที่แล้วนะชีพจรเกือบนะ แต่ โรยโชคมั่งคั่งเข้านะ ก็ลงบนได้นะ ตรงนี้เข้านะครับ ดูของใหม่เลยดีกว่า นี่ อันนี้ของวันนี้นะ มานินกัน30ตาราง เลขงวดที่แล้วจับ ถ้าจับคู่ก็เข้าอยู่นะครับ นี่สถิติ ให้ที่ติดตามเนาะ เก็บหน้าจอไปเลย ไม่ยากไม่ยาก ตรงนี้งวดที่แล้วเข้านะครับ91นะครับ ตรงนี้เข้า6 46นะครับ เลขหวยรวยกับรัฐงวดที่แล้วเข้าเนาะ เพชรพหุราบงวดที่แล้วไม่เข้านะครับ ให้1มา เข้า1991นี่นะงวดที่แล้วนะ พหุราบเข้านะครับงวดที่แล้ว วันนี้ให้5กับ4มาเด้อ ตากบอลงวดที่แล้วให้298เลขเด่นก็มานะ ตลอดก็เข้านะครับงวดที่แล้ว ตลอดแตก เข้า64แต่ตรงนี้เข้านะครับหนึ่งที่แล้ว ตรงนี้ก็เข้าตรงนี้ก็เข้านะครับสลักรวยหวยบ้าน ชีพจรงวดที่แล้วให้41มานะครับเลขเด่นเข้านะครับ ออนไลน์ให้6มาครับงวดที่แล้วรวยออนไลน์ ตรงนี้นะ งวดที่แล้วให้6เด้อ ตรงนี้โครงสร้าง รางวัลที่1ไม่เข้านะครับงวดที่แล้ว ส่วนเลขท้าย2ตัวเข้า9นะครับ เป็นหวัดนิดๆ ลาภลอยลาภรวยงวดที่แล้วไม่เข้าเลย หวยสยามเข้าเลข1นะงวดที่แล้ว รวยมั่งคั่งเข้าข้างบนเล่นล่าง <coughs> ตรงนี้ไม่เข้านะครับงวดที่แล้ว เด่นนี้ไม่เข้านะครับงวดที่แล้ว ตรงนี้เข้า เส้นทางช้างเผือก เข้า46ตรงๆนะ มาดูข้างหลังหน่อย ให้เราตรงไหนบ้าง <coughs> ฟ้าบันดาลทรัพย์งวดที่แล้วนะ นี่งวดที่แล้วเข้านะครับ19นะ เข้าเลขเด่นทั้งสองตัวเลยนะ จะสั่นทำไม จากถ้ำนาคาไม่เข้าได้ยังไงงวดที่เหลือให้979มานะ แต่ไม่มี91วิหกงวดที่แล้วเข้านะครับวิหก เข้า6446นะ ตรงนี้ก็เข้า46นะครับงวดที่แล้ว สมกันเลขเด่น สมการเลขเด่น อาจารย์สารเพชร ไม่รู้ได้ยังเนี่ย ฟ้าบันดาลทรัพย์เนี่ย แคปไปหรือยัง แล้วก็ตรงนี้ อาจารย์สมาน และคณะงวดที่แล้ว เข้าเลขเด่น6แล้วก็เข้า4664ด้วยนะ ส่วนจับคู่ตรงนี้ไม่เข้านะครับงวดที่แล้ว ตรงนี้เข้าด้วยงวดที่แล้วเข้า46เลขเด่นตรงนี้นะมันก็น่าติดตามนะครับ งวดที่แล้วเข้านะงวดที่แล้ว เข้า4 งวดที่แล้วให้นี่ 1345นะงวดที่แล้ว1345เข้า 4นะ งวดนี้ เพราะตรงนี้มันจะมาบ่อย เลขท้าย2ตัวงวดที่แล้วเข้า91ตรงๆเลยอันนี้เข้าเลขเด่นนะครับงวดที่แล้ว46จับคู่ไม่เข้า ตรงนี้นะ <coughs> มิสเตอร์มันนี่ไม่เข้านะครับงวดที่แล้ว เลขเด่นตรงนี้งวดที่แล้วไปล่างนะ ไปล่างงวดที่แล้วให้17งวดนี้ให้71นะ ตัวเดียวนะตัวเดิมนะ ครูบางวดที่แล้วไม่เข้าเด้อครูบาหลุดเด้อ อาจารย์เดชงวดที่แล้วเข้าเลขเด่น1นะครับงวดที่แล้วให้135มาเนาะ วันนี้790นะ ใครที่ติดตามดูไว้นะครับ จะจบตรงนี้นะครับ ใครที่ติดตามอยู่แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดขอจบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ